ให้มันเดินออกมาเบาให้มันเดินออกมาเบา ไงหลังได้กูว่า แรงมันแรงชิบหายเลยว่ะ มันก็เข้าไปแต่ตรงนั้นเนี่ยมันไปโดนอยู่ตรงนั้นนะมันก็เลี้ยวออกมานี่ก็จบแล้ว
อ้าวโอ้ย รอด
นี่มา
เชื่อผม เออไปข้ามเว้ยไปข้ามเว้ย จอกแล้วข้าง
โอ้แรงแล้วมามามา ไม่เข้าครับ
เกี่ยวครับ
เก็บรับ เอาอีกลูกไอ้ให้อีกลูก
เออเออเออ
ยิงให้ตรงประตูยิงให้ตรงประตู
ช่วย
พี่ เตะมันนี่ นี่โทษนะ
หลบหลบตัวเล็กหลบ
วัดแล้ว เฮ้ยหลบหลบหลบ
เข้าโกเข้าโกได้เวลาเข้าโกแล้ว
เดี๋ยว รับรับรับ
เฮ้ยเดี๋ยว โก น้องเดินไป
โอ้
เฮ้ยไปต่อนะกูว่าเนี่ยเสร็จจริงๆด้วยมาจริงด้วยกูว่าแล้ว สุดยอดเลยมึงเห็นไหมไอ้โอ้ มึงเห็นไหม มันทำไมไม่เลี้ยวออกมาด้านนี้มันก็ไปแต่ด้านมันโดนอยู่นั่นแหละ
เลย เออกระโดดแล้วกระโดด
โอ้ยไอ้วดมึงพาเด็กเล่นไว้หากูแทนที่จะบอกเด็กไว้เฮ้ย
ก่อนก่อน โอ้ยกโตไปดิ
บอกมันลงบอกทิศทางมันลงใหญ่มันลงเข้ามาตรงนี้บอกมันลงมาทางออกมาข้างนอกนี่ ออกมาช่วงนี้เดี๋ยวมันเข้าไปในโน่นออกมาช่วงนี้มาช่วงนี้ ให้มันบังคับล่มมาทางนี้ มันออกไปนอกมันไปติดอัศจรรย์ ไปต่ออีกนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ย เอา เอา ไปเอา เอา เอาลงไป มันเห็ดหยังของมันเนาะไอ้เครื่องมันไม่ได้เข้าใจไหม ถ้าไม่มีลมไม่บอยไม่ขึ้นนะเนี่ย มันมาติดนี่ไงติดตรงลงยิ้มกับนี่ไง
เครื่องกับฮาเด็ดวนมันไปคนละ